ตีนกาขึ้นถุงใต้ตาขึ้นหน้านี่เหี่ยวลงไปเป็นสิบปีเลย พอผิวหน้าเริ่มหย่อนคล้อยนะคะรูขุมขนก็จะใหญ่ขึ้นทำให้หน้าเราดูโทรมดูแบบแก่เกินวัยนะคะ เราเปลี่ยนอายุจริงไม่ได้ค่ะ แต่ว่าอายุผิวหน้าเนี่ยมันจะฟ้องนะคะ
ยันฮี Red Energy Lifting Serum ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าด้วยสารสกัดจากโบตัน ที่ได้รับรองจาก EcoCert Cosmos Natural ว่าเป็นสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติ และการผสานคุณสมบัติของ ทีฮาโรสจึงช่วยเพิ่มพลังงานให้ผิว เพื่อเพิ่มการสังเคราะห์คอลลาเจนให้ผิวเรียบเนียนกระชับ ลดเลือนริ้วรอย
ตั้งแต่ใช้ Red Energy นะคะ สามีก็ทัก เฮ้ย เธอไปทำอะไรมาทำไมแบบหน้าเธอดูดีขึ้นนะ ดูตึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบดีใจนะคะ หรือถ้าใครอายุอ่ะสามสิบนะคะ ยิ่งใช้อ่ะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเราดูแลตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ย ผิวหน้าที่ดีของเรานะคะ เรื่องริ้วรอยเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนดีไปตั้งแต่แรกอะค่ะ ตัวนี้บอกได้เลยครบค่ะ ช่วยในทุกมิติเลยนะคะ ของผิวหน้าคนอายุ สามสิบ ขึ้นไปค่ะ